แม้ว่าโลกเราทุกวันนี้ เจริญแล้วมีเทคโนโลยีล้ำหน้า
What do you want?
แต่เราก็ยังได้ยินเรื่องราวลึกลับ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ตาย
และสิ่งประหลาด
ตายแบบนี้ตาย
แม้วิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ และหลายคนต้องวิ่งหนีความกลัวในห้องที่เสมือนเขาวงกตแล้วสิ่งที่เราหนีมันที่แท้จริงแล้ว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผม
มันคืออะไรกันแน่
ตามมาทำไม ตีได้ไหม
อ่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Buff Doge นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับคุณผู้ชม <laughs> ฮ่าฮ่าถ้าใครกลัวผีนะครับ พี่จะบอกให้เลยว่าเกมนี้ไม่มีผีนะฮะ <laughs> และเราต้องไปหาเบอร์เกอร์นะฮะเพื่อพันด่านนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีผีหัวล้านมาไล่เรานะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่เกมนอนสู้ผีครับ <laughs> ซึ่งจะมีหมาตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ตามหน้าจอนี้เลยวิ่งไล่ตามเรานะคุณผู้ชม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เข้าไปในเกมละกันนะครับ นี่คุณผู้ชมเข้ามาเราก็จะอยู่ในห้องนี้นะคุณผู้ชม ก็เป็นห้องแนวสยองขวัญนะครับ เหมือนกับเราอยู่ในบ้านร้างนะฮะคุณผู้ชม คือสภาพโอ้โหเหมือนไม่มีคนอยู่นะ เฮ้ยคุณผู้ชมมีอะไรเขียนไว้อะ เออเดี๋ยวถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปสำรวจ ในห้องละกันนะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมเราเจอ เบเกอร์เบอร์เกอร์ <laughs> โอเคนะกิน อืมอร่อย
อืม อร่อย
ก็เฮ้ย go back เขาให้เรากลับไปเหรอ อ่ะ เชื่อฟังก็ได้ <laughs> อืม อ๋อทางนี้ฮะคุณผู้ชม นี่นี่นี่เบอร์เกอร์ฮะด่านแรกเขาก็น่าจะให้เรา ฝึกกินเบอร์เกอร์มั้งคุณผู้ชม เฮ้ย เรามีเพื่อนด้วยเหรอคุณชื่ออะไรครับอ๋อชื่อจอร์จเหรอห้องที่เรากำลังเล่นอยู่นะฮะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นแนวเขาวงกตนะฮะ เดินยังไงก็เดินเอ้ย อะไรครับเนี่ยมึงจะทำตาแบบนี้ทำไมจอร์จ ไอ้จอร์จ <laughs> ตื่นไอ้จอร์จ เฮ้ย มึงเป็นไร เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นไรจอร์จไม่ไม่ไม่ไอ้จอร์จมึงอย่ามา เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เออเออไม่ใช่ฮะคุณผู้ชมผมเขย่าจอเองนะ <laughs> มึงเป็นไรจอร์จ จอร์จ ฮัลโหล มึงเห็นอะไรเหรอจอร์จ ฮึ ทำไมมันตาแดงคุณผู้ชม หรือว่ามันแดงอยู่แล้ววะเอ้า ทีนี้มันก็ยิ้มแล้วคุณผู้ชม อ๋อถ้ามันยิ้มไฟก็จะมาใช่ไหม ถ้าตาแดงไฟก็จะดับเหรอ แล้วจอร์จมึง <laughs> จอร์จมึงไหวเปล่า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม ตัวอะไร ตัวอะไรครับ มันคือตัวอะไรคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย นี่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 ก่อนนี่ก่อน เฮ้ย เราได้ขวานแล้วคุณผู้ชม ตีมันได้ไหม โอ้โห อะไรอ่ะคุณผู้ชม รูปถ่ายของหมาตัวนั้นนะ แล้วมองอะไร ดูเผินๆก็น่ากลัวอยู่นะคุณผู้ชม ดูตามันดิ เหมือนมันกำลังจ้องมองเราอยู่นะคุณผู้ชม นี่ อืม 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 มองทำไม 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 ตีให้ตาแตกเลย ตีให้ตาแตก จะมองทำไม จะมองทำไม จะมองทำไมไอหมาหน้าโง่ เออ <laughs> โอเค เออ จอจอด ไหนโอเคเปล่าจอด ฮัลโหลจอด <laughs> ทำไมพี่รู้สึกว่า ลิงมันยังน่ากลัวกว่าหมาวะ <laughs> ดูมันทำหน้า แล้วก็อ้าปากกว้างเชียว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย หรือว่าพี่ตาฝาก อ้าว จริงด้วย สรุปว่าจอร์จมันวับได้ฮะคุณผู้ชม แต่ เดินเดินเดิน โอ้ แม่งตกใจลิงนี่แหละ อ้าว ห้องตันอีก อุ้ย เจออีกแล้วคุณผู้ชม ผมหนีได้ไหม ผมหนีได้ไหม ผมหนี หนีก่อน ผมหนีก่อน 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 จะตาย จะตาย เจ้าจอร์ดอย่ามาบ้างจอร์ด จะตาย เออ น่าจะไม่ตามมาแล้วมั้ง แต่จอร์ดก็ยังตามเรามาอยู่นะ เฮ้ย มาอีกแล้วคุณผู้ชม ถ้ามันมามันจะมีเสียงแบบนี้เลยคุณผู้ชม ไหนไหนไหน มันอยู่ไหนวะ โอ้ มันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม นี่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 ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อน โอ้ย ทางตัน ชิบหายละ ทางตัน เฮ้ย ห้องนี้ก็ทางตัน โอ้ย ประตูอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมขอ อ้อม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  โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยังดีนะ เขาไม่มา ลิงเมียงตามมาทำไม ตีได้ไหม เอ้า ตีได้ หา
ยูอาร์ดูเมด
You are doomed <laughs> คืออะไรวะ You are doomed <laughs> ทำไมมันเป็นเสียงของ Google แปลภาษาวะ
If you run,
เฮ้ย เฮ้ย
you will always be running.
เฮ้ย อะไรเนี่ย ถ้านอนก็แปลกๆนะ เจ้าจอร์ด <laughs>
Shooting me only made me stronger.
สตองเกอร์
Prepare for my
แปลไทยให้ได้ไหม เฮ้ย มีลูกศรชี้เข้ามาในห้องนี้ฮะ เอ้า เป็นทางตัน
You can.
เฮ้ย มีปืนคุณผู้ชม
You will be forgotten.
และเจ้าจอร์จก็นอนพูดอยู่ตรงนี้ฮะ <laughs> สรุปว่าเป็นเกมอะไรครับเนี่ย ถ้านอนเท่นะเจ้าจอร์จ อ๋อ คุณผู้ชมผมไป search มาแล้วนะฮะ ปืนเราสามารถเอาไปยิงหมาได้ ก็คือว่าวิธีพันดันเนี่ยมีสองแบบนะฮะคุณผู้ชม มีหาเบอร์เกอร์แล้วก็ยิงหมาตายฮะ เฮ้ย
Killing you won't be get rid of me.
เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน นี่เหรอ
Get away.
ข้างหลัง นี่ไง นี่ไง คุณผู้ชม ยิงมัน ยิงมัน ยิง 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 โอ้ย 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 โอ้ย
Would you massage
ชิบหายละ
me
มา มา ไอ้ยิงตายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ยิงหมาใต้ ยิงหมาได้คุณผู้ชม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นด่านสองฮะ เจ้าจอร์จ ในดีแล้วเหรอเจ้าจอร์จ <laughs> โอเค เฮ้ย เจอลูกศรแล้วคุณผู้ชม ปืนใช่ไหม มีปืนนะ เออ มีปืน เยี่ยมไปเลยคุณผู้ชม เราจะไปสารฮะ เราจะไปสารหันหมานะฮะ วู้ฮู้ โอ้ย โอ้ย เชี่ย <laughs> เพิ่งเปิดประตูมาก็เจอแล้วคุณผู้ชม อืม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 โอ้โห โดนชนนะคุณผู้ชม โอ้โห ปิวสกายเลย ไม่เป็นไร กระสุนปืนเราเหลือแค่สามนัดแล้วนะคุณผู้ชม อ้าว เจ้าจอร์จ ทำหน้าแบบนี้อีกแล้ว โอ้มาอีกแล้วคุณผู้ชม ยิงมัน ยิงมัน เออ <laughs> พี่ว่ายิงหมาน่าจะสนุก พี่ว่ายิงหมาสนุกกว่านะคุณผู้ชม <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นด่านต่อไปฮะ เจ้าจอร์จ ตามมาอีกแล้วเหรอเจ้าจอร์จ อ้าว <laughs>
My sprinkler goes like this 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 s
อ๋อ เบอร์เกอร์ ฮะคุณผู้ชมโอ้โห
Come back on two.
ครั้งแรกที่เจอเนี่ย
I don't want
อ้าว เก็บอันเดียวชนะฮะ โอ้โห คุณผู้ชม เป็นด่านใหม่ฮะ
I can't kill him.
A snail can sleep for three years. Gosh, you scared me.
You will be forgotten.
Yo mama's so fat,
โอ้ได้ปืน
when she fell I didn't laugh,
เยี่ยมคุณผู้ชม
but the sidewalk cracked up.
ฮิฮิ ได้ปืน
Knock next time, hear that.
อุ้ย ถ้าอย่างนี้เราก็ได้ถือปืนสองกระบอกใช่ไหมคุณผู้ชมเป็นแก๊ปคู่ใช่ไหม ไหน อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สรุปเราได้เก็บไหมวะ
Don't get away.
เอ้า สรุปเมื่อกี้เราได้เก็บไหม เอ้าอันนี้ชี้มาฝั่งนี้
It seems we are going in circles.
อันนี้ก็ ชี้มาฝั่งนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย
Jupiter is twice as large as all the other planets combined.
เนี่ยเนี่ยเอ้าเมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บเหรอหรือว่ามันเก็บไม่ได้ ได้ฮะคุณผู้ชมได้กระสุนเพิ่มฮะเอ้า เฮ้ยใครเคาะประตู เฮ้ยไฟดับ
Honey is the only food that doesn't spoil.
ไฟดับ ห้องตัน
I think I, Mama.
เฮ้ยมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วมาแล้ว
Why don't you die?
เฮ้ย อ้า โอ้โหมันวับมาฝั่งนี้คุณผู้ชมไม่ทันตั้งตัวฮะ
Didn't think you would show up here.
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Gosh, you scared me.
อืมอืมอืมตายไปดิ ดูมันดิ้นฮะคุณผู้ชม โอเคสำหรับเกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ